เอาเต้ยมาบ่
สวัสดีครับ พี่น้อง FC แฟนคลับ
รถโตเต้ยตัวน่ะ
ทางช่องพ่อแม่อุ๋งอิ๋งครับ
วิ่งจี้
กลับจากวัดปากแซงครับ ถึงบ้านละ180 กิโล เมื่อกี้ก็แวะตลาดอำเภอกันทรารมย์ครับ จังหวัดศรีสะเกษโอ้ แม่ค้าเพิ่นดีใจหลายครับ มีทั้งของฝาก แต่ว่าบ่ได้ถ่ายคลิปให้เบิ่งครับ เพราะว่าบ่ได้ลงไปนำแม่น้อยลงไปคนเดียวครับ กับแองจี้ ลงไปสองคน เพิ่นนำมาฮอดรถครับ ของฝากหลายอย่าง ทั้งดีใจทั้งไห้เนาะแม่ค้า
แม่นจ้ะ เขาเจ้าเอาอัน
เสียดายบ่ได้ถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งครับ เพราะว่าบ่ได้ลงรถ
โอ้ยเสียดายแรง
อยู่เฝ้ารถเลยบ่ได้ลงครับ ฮะ ของดังหนูตัวนั้น
ตายแล้ว
บ่มื้อนี้เป็น อันนั้นมื้อวันพระแม่นบ่ ว่าจะซื้อผลไม้ซื้อหยังมาหลายอย่างครับ ว่าจะไปวัด
สวัสดีค่ะ
วันพระ
ทำไมเอาขึ้นไปหมู่สูงสูงจัง
เต็มดวง
น่ารักนี่ถ้าพี่ถือกับเขา
เกือบเต็มดวงแล้วเนาะ
มาถึงเนี่ยนะงูเข้าไปไหม
เกือบเต็มดวง บรรยากาศตอนนี้ก็เกือบเช้าแล้วครับ ตี 5แล้ว รถสปอร์ตก็ยังอยู่ครับ ตบปลดออกไปถิ่มเลยนี่เนาะ
เอาขนมอยู่นี่
ไปให้ยายกินน้ำนะ บ่ได้สุกกระดูก
ของฝาก แม่ค้าเพิ่นดีใจแฮง
มื้อนี้มันเป็นมื้อ
มื้อนี้ขนาด
ต้มยำเอาลงวัด
บ่ได้ลงเนาะแม่น้อยลงผู้เดียวแม่ค้าก็ยังแตกตลาดเนาะ
เฮ้ยหน่อยลงเด้อไม่ทาหุ่นไม่ดอกป่านนี้อิงอโลน
<laughs> ตื่น เสียดายบ่ได้ลงไปถ่ายคลิปให้เพิ่นเบิ่งนะเพราะว่าเฝ้ารถอยู่รถ บ่มีคนอยู่รถ มีทั้งของฝากหลายอย่างครับ
มันมีพระสามองค์เอาสามอันเอาพอ
ขอบคุณ
พระเจ้าจะองค์อยู่
หลายๆเด้อครับแม่ค้าที่เพิ่นฝาก
เอาสามอันพอ
มาให้ ของกินของฝากของซื้อก็มีของฝากก็มี
มันมาสองมื้อพอดีบ่จะไปวัดนั่น แต่ว่า มื้อนี้วันพระมื้ออื่นกับพฤหัส บ่ต้องไหววันพระก็ได้
ถ้าวันมาอื่น
ถ้าไหวมื้ออื่น แต่ว่ากูซื้อเตรียมไว้แล้วนะ
มื้อนี้วันพระครับ
ได้
เตรียม
ถุงก็มีอยู่ดี
แองจี้ก็ทำมาทำโมกันเด้เข้าวัด
เฮ้หาวาเด้อ
แม่นติ
ขาวงขายวาดอยู่เด้อ
โอ้ยไหววันพระใหญ่บ่เป็นหยังดอกมั้ง
เอา
แต่ว่ากูเฮ็ดหัวพระใหญ่อยู่เด้
ไหวก็ได้บ่ไหวก็ได้แต่ ไหวซุมื้อแฮ่งดี
มื้อนี้ก็ จะไป เตรียมของไปวัดครับ
สตรอเบอรี่นี่ไปขอแถมเขาเจ้า
ไปคอเขาเขาก็ให้ไปนั่งกินบักสมเขาจนว่าอิ่ม
อี
สองคนเพิ่น
บ่ไปตายไปซื้อเด้อ
อีหลี
อันซิมเมเดอร์นะ
เอาเพิ่นเอาหยังมาให้ปลาดุกก็เอามาให้แม่นบ่
ปลาดุกกับอันนี้
ขนมกับอิหยังแคบหมูนี่ก็แม่น
กับหมู
บ่ต้องปลดมันออกเลยนะมันถิ่ม
ชิมแล้วว่ามันบ่ แม่เราเป็นมะเร็ง เรา
โอ้ยเพิ่นดีใจหลาย
ไห้ตอนที่ตุน
เพิ่นมา
ดาบตรงไหน
เพิ่นว่านอนหลับอยู่ในรถเพิ่นมาเบิ่งเพิ่นมายืนอยู่ข้างรถเพิ่นก็ดีใจเด้อ แม่ค้าทางตลาดกันทรมครับ มาจากอุบลก็แวะตลาดกันทรม
จอยเขาให้มันงามบ่เขาเจ้า
ก่อน สิมาบ้าน
ไปตามมาแล้วค่ะ
เออ
ไปจักโมงก่อน
เกือบแจ้งแล้วล่ะนี่ตอนนี้ตีห้า ตีห้ากว่าๆ ก็ประมาณ เกือบโมงบ่ละมั้งโมงหนึ่งบ่ ไปวัดบ่เกือบโมงเนาะ6 โมงกว่า วันพระมื้อนี้ มื้อแลงพ้อกันอยู่ อำเภอป่าติ้วครับ จังหวัดยโสธร ยโสธรสองมื้อครับป่าติ้วแล้วก็ คำเขื่อนแก้ว กุ้งสดก็มีบ่
ต้มยำต้มยำแม่เอก
อันนี้ของปลาดุกมันฝาก
ต้มยำ
มื้อแลงอย่าลืมอย่าพลาดครับ พ้อกันทางยโสครับ ปลาติ้ว
อืม ค่ะ ใส่หมู
ปลาติ้ว
เมื่อคืนนี้ก็ วิกแตกครับ บัตร140วิกแตก
เอาเฮ็ดข้างในกับข้างนอก
นั่งเฮ็ดข้างในออกไปพัดเลยบ่
ทีเด็ดอยู่ซี่โครงหมูก็ซื้อมาเบิ่งว่า
เอาสาดมาปูดู
อันนั้นเอาของช่วย
สาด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 
เอา ไปเก็บของของเงิน ทุกคน ทุกคน
อยากเปิด
นกกะเว้าฮ้องแล้ว
เอาที่เขาเฮือนจังได๋ล่ะ
โดโดโด
ใจกับปลา
เอ๊ะกุญแจหน้าบ้านที่มีอยู่ดอกเดียว
กุญแจห้องครัวห้องหยังอยู่ไส
หมามันเห่าโหงซึ่งกูเลยบ่ไปเปิดสักอันเลยกูเลย
กุญแจห้องครัวอยู่ไสห้องหยัง
บ่มีได อยู่นำเขานี่ล่ะแต่หมายถึงว่ากุญแจหน้าบ้านมันคือมีอยู่ดอกเดียว
บ่มันต้องมีหลายดอกแหมสามดอก โด
เดี๋ยวป้าตีเลยเนี่ย
ทองขาว โอ้ทองขาวใหญ่แต่ว่าขาเบิ่งเปิด
ยังก็บักโดอีกไหม
เก็บของเขาเฮือน
ใหญ่กว่าพ่อมันอีก
โดมันก็สายพันธุ์ดีแท้
ทองขาว ขอบคุณพี่น้อง FC ทุกหม่องทุกบ่อนครับ เดี๋ยวพ้อกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนครับ สวัสดีครับ